สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับหัวข้อของความรักนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันแล้วนะคะ ในหัวข้อคลิปนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาฟังมาดามนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card เรื่อง อ่านใจ ศัตรูคู่อริของเรานะคะอ่ะอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นศัตรูคู่อริก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาขรึมๆใส่เราเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาไม่ชอบหน้าเราหรือว่าความจริงแล้วเขาเฉยๆกับเรานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคู่แข่งเราก็ได้นะคะ เพื่อนสนิทที่เคยเอ่อ ทำงานมาร่วมกันนะคะ อยู่ดีๆก็แบ่งแยกไปนะคะ กลายเป็นคู่แข่งของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ กำลังจะชิงโปรเจกต์กันกับเราในรอบนี้นะคะ เราจะมาส่องใจเขากันนะคะ มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามไพ่นะคะ เป็น The Moon ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ไพ่อันที่หนึ่งนะคะ The Moon ไพ่ที่สอง The Moon และไพ่อันที่สาม The Moon นะคะอ่ะให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าคู่กรณีของเรานะคะ คู่กรณีของเพื่อนๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาเข้าไว้นะคะ แล้วก็ถามคำถามในใจนะคะ ขอดูความคิดลึกๆในใจของเขาหน่อยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะมาดามจะไม่ใช่คำหยาบคายนะคะ เราจะแนวสายส่องใจนะคะ ส่องใจแบบแบ๊วๆนะคะ ส่องใจแบบน่ารักนะคะ จะไม่มีความดราม่านะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะอาทำสมาธินึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ หลับตาค่ะ โอเคค่ะ ลืมตาได้อ่า หน้าไพ่ใบไหนนะคะ ดึงดูดสายตาเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังที่กองนานกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆยังเลือกไม่ได้นะคะ กด pause ไว้ก่อน แล้วก็เลือกใหม่ทำสมาธิใหม่ค่ะ ใครเลือกได้แล้วนะคะ ไปฟังมาดามเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ The Moon อันนี้นะคะ มาจากสำรับ Tarot of Prague นะคะอืม วันนี้เราจะใช้ไพ่แต่เราไม่ใช้ Tarot of Prague นะคะ อันนั้นแนวสายบวกนะคะ เราจะมาใช้ไพ่สาย dark นะคะ Divine Moon นะคะ ไพ่ฟาดฟาดนะคะ ดูกันนะคะ ส่องใจ เขากันนะคะอ่ะ วันนี้นะคะมาดามอยากจะลองดูนะคะเพราะพอดีมาดามทำไพ่เนี่ยค่ะส่องใจอรินะคะของมาดามเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะแม่นไหมนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเพื่อนๆกับเขาคนนั้นนะคะ คนที่เพื่อนๆอยากมาส่องใจด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดามเอาไพ่ตั้งต้นวางไว้ตรงนี้เนาะโอเคค่ะ มานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ส่งจิตส่งใจให้มาดามนะคะทำสมาธิแล้วก็ตั้งคำถามในใจนะคะ อยากรู้จริงๆว่าเขา คิดยังไงในใจเขานึกถึงอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรานะ ขอใช้ Devil Moon Devil Moon ส่องก่อนนะคะ ขอพลังงานจากไพ่ Tarot พลังงานจากจักรวาลและพลังงานจากเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ขอเข้าไปดูนะคะ คนที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งต้องการจะถามถึงนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งในตอนนี้นะคะ ตัวเพื่อนๆเองนะคะ Empress นะ ฝั่งเขาล่ะ แปดไม้เท้านะคะ เหตุการณ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขา <laughs> ตึกถล่มทลายเลยนะจ๊ะ Tower นะจ๊ะ อือฮึแล้วก็ดูซิฝ่ายสนับสนุนของฝั่งเพื่อนๆซิมีใครสนับสนุนเพื่อนๆบ้างนะคะ หกถ้วย โอเค แล้วฝั่งเขาล่ะเขามีใครสนับสนุนเขาไหม Eight of Wands นะคะ อืม โอเคค่ะ เอ่อ เพื่อนๆกับเขานะคะ มาดามมองว่าเพื่อนๆเนี่ย ฝั่งเพื่อนๆน่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะคะ พี่เพื่อนได้ไพ่ The Empress นะคะ เป็นคนที่อยู่ใน ศักดิ์ฐานะที่สูงกว่าเขานะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกร คนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะคะ หรือว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ค่ะ คนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะ ฝั่งเขานี่ค่อนข้างจะเป็นชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนใจร้อนด้วยนะ ฝั่งเขาเนี่ยนะ ฝั่งเพื่อนๆเนี่ยเป็น The Empress นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เย็นกว่า อ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งกว่า แล้วก็ไม่ค่อยที่จะโวยวายนะคะ ฝั่งเขาแปดไม้เท้านะคะ สังเกตได้เลยนะคะ อะไรขวางมานะคะ เอา เคียวฟาดเรียบนะคะ คนนี้ค่อนข้างจะใจร้อนนิดนึงนะคะ แล้วชอบคาบข่าวที่ไม่ค่อยดีนะคะ มาบอกชาวบ้านเขานะคะ ทำให้เกิดเรื่องครหาหรือเกิดเรื่องเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยมีคนสนับสนุนไหม มาดามมองว่าฝั่งเพื่อนๆมีคนสนับสนุนเยอะกว่านะคะ เนี่ยนะคะ มีลูกน้องบริวารเยอะกว่านะ หกถ้วยนะคะ และเป็นลูกน้องที่เชื่อใจได้ เป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ มีหลายคนเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อย่างน้อย สี่ คน at least นะคะ อย่างน้อยนะคะ สี่ คนนะคะ ฝั่งเขามีไหมมีค่ะ มีตัวแม่อยู่หนึ่งตัวนะคะ นี่นะ ตัวแม่อยู่หนึ่งตัวโอบอุ้มเขาที่เป็นทารกไว้นะคะ เขาน่าจะมีบอสที่คอยอ่าดูแล take care หรือหนุนหลังเขานะคะ เป็นพลังงานของ อ่าคนที่คอยดูแลคนที่เด็กกว่านะ เขาอาจจะมี หัวหน้าหรือว่ามีคนที่เป็นแบบ ขั้นสูงกว่าเขาอะค่ะ คอยปกป้องคอยดูแลเขาอยู่นะคะ พังพินาศนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขานะคะ Tower นะคะ เหมือนกับว่าน่าจะเคยเกิดปัญหาทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่คุยกันละนะคะ เป็นลักษณะของคนที่อืม ไม่อยากจะยุ่งกับเธอละ เพราะว่าดูเธอเนี่ยจะทำให้ฉันเดือดร้อนมากนะคะ เห็นไหม คนนี้หันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม เพื่อนๆหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็หันหน้าไปทางนู้นนะคะ ไปกรุยทางชีวิตเขาฝั่งนู้นไปนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองใช้ไพ่ส่องใจดูนะคะ มาดามขอส่องใจดูคนหน่อยนะคะว่าความจริงแล้วนะคะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆกองที่ หนึ่งนี้นะคะ ด้วยไพ่ของมาดามนี่นะ ขอส่องดูหน่อยนะคะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะ ถามเหมือนคนรักเลยนะคะ เป็นคนที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งไม่ค่อยไว้ใจก็เลยอยากจะมาส่องใจเขานะคะ มาดูกันนะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกไงกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งกระเด็นมาหนึ่งอันนะคะ เขาไม่ได้แคร์คุณขนาดนั้น อย่าทุ่มเทรักษาระยะนะจ๊ะ อืม แปลว่าคนนี้เขาก็ ignore เพื่อนๆแหละ ไม่ค่อยสนใจเพื่อนๆแล้วนะคะ ไม่ต้องไปดูแล take care อะไรเขามากนะคะ ก็ปล่อยๆเขาไป ถ้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือเราเรานะ เราก็ไม่ต้องยื่นมือเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ อืม <laughs> กลายเป็นหมานะคะ ลักษณะนี้นะคะ รักษาระยะไว้นะคะ มันมาเป็นแก๊งหาตัวช่วยด่วนนะคะ call for help นะคะ คนนี้ชอบเล่นพรรคเล่นพวกนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องหาฝั่งที่เป็นสายสนับสนุนเพื่อนๆเยอะๆหน่อยนะคะ และต้องเป็นคนมีบารมีหน่อยนะจ๊ะ อือฮึ ปากร้ายแต่ก็พึ่งได้นะคะแมนแมนบางทีเขาก็มีนิสัยที่พึ่งได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าถึงขนาดตัดขาดเขาไปมากนักนะ บางเรื่องนะคะ เราอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันนะคะ เขาถึงบอกว่า keep อะไรนะ keep friend keep your friend close keep your enemy closer นะคะ อ่า เราต้องเก็บศัตรูไว้ใกล้ยิ่งกว่าเพื่อนเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในบางทีที่เราต้องการพึ่งพาเขา เขาก็พึ่งได้อยู่นะ <laughs> นิสัยจริงๆเขาน่าจะขี้อิจฉานะจ๊ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะดูสวยมีเสน่ห์แล้วก็มีแต่คนชอบในที่ทำงานนะคะ เขาก็เลยอาจจะอิจฉาเพื่อนๆก็ได้นะจ๊ะ อีกใบหนึ่งนะคะ อืม บางทีนะเขาก็อยากให้เราช่วยเขานะคะ ไพ่ก็บอกก็ช่วยๆเขาไปเถอะนะ เป็นบุญกุศลชีวิตนะคะ เจ้ากรรมนายเวรก็จะได้ไม่ยุ่งวุ่นวายกันละกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆหลุดพ้นออกจากกันละกันแล้วอาจจะดีกันขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ มาดามทำคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ทำเยอะมากนะ อย่าเอาไปอิน อย่าเอาไปตัดสินใจในชีวิตจริงนะคะ ฟังไว้เป็นไอเดียนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ หรือว่าสองเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ตรงกับพลังงานในที่นี้เลยก็ได้นะอ่ะฟังไว้นะคะ เผื่อว่าถ้ามีอะไรที่เอาไปปรับใช้ได้ก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ เพื่อพัฒนาตัวตนของเรานะคะค่ะก็ถ้าเกิดชอบสไตล์การอ่านไพ่มาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot กดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรคอมเมนต์บอกมาดามได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ The Moon นะคะ จากสำรับของ Revival Art Tarot นะคะอ่ะแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ Revival Art Tarot นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สายบวกนะคะ เราจะใช้ไพ่พลังงาน Dark นะคะ สาย Dark นะคะ อย่าง Devil Moon นะคะ ก็คือไพ่อันนี้นะจ๊ะ อ่ะไพ่แซ่บๆนะคะมาส่องนะคะเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับคนที่เพื่อนๆกองที่สองนะคะอยากจะมาดามช่วยส่องใจดูนะว่าความจริงแล้วเขาหวังดีหรือเขาหวังร้ายกับเรานะคะคนที่เพื่อนๆกองที่สองไม่ค่อยไว้วางใจนะเขาเป็นอริศัตรูเราคู่แข่งเราหรือความจริงแล้วเขาก็แค่คนธรรมดาที่อิกนอเราเฉยๆนะคะมาเดี๋ยวมาดามเข้าไปส่องดูให้นะคะจงนึกถึงหน้าเขานะคะทำสมาธิส่งพลังงานให้มาดาม มาดามขอพลังงานจากเพื่อนๆกองที่สองพลังงานไพ่ Tarot แล้วก็พลังงานจักรวาลนะคะขอเข้าไปส่องดูเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับคนคนนั้นหน่อยนะคะว่าช่วงนี้มีพลังงานประมาณไหนนะคะ มาค่ะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ คิงเหรียญนะคะพลังงานของตัวเขา Eight of Cups นะคะอ่ะพลังงานโดยรวมนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขาตอนนี้รูปแบบความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ Judgment นะคะฝ่ายสนับสนุนของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมีฝ่ายสนับสนุนไหมนะ The Star นะคะแล้วฝั่งเขาล่ะฝั่งเขามีฝ่ายสนับสนุนไหมคะ The Empress นะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะก็มีพลังงานของคนที่เกิดธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคนที่เกิดราศีกุม คนที่เกิดวันศุกร์นะคะแล้วก็คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะมีสองธาตุใช่ไหมธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะพฤษภกันมังกรแล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะคนที่เกิด เดือนราศีกุมแล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะอืม เอ่อเอา ถ้าเทียบตัวต่อตัวนะคะช็อตต่อช็อตนะคะเพื่อนๆมีภาษีที่ดีกว่าเขานะคะเพื่อนๆมีพลังงานของราชาเหรียญนะคะถ้าเป็นคนในที่ทำงานเพื่อนๆก็จะมียศฐานะที่สูงกว่าเขามีรายได้เยอะกว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานใน บริษัทนะคะที่สูงกว่าเขานะคะถ้าไม่ใช่คนในที่ทำงานนะคะเป็นคนในหมู่บ้านเป็นคนที่เรารู้จักนะคะเพื่อนๆน่าจะมีอายุเยอะกว่าเขาแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือต่อคนรอบข้างมากกว่าเขานะคะส่วนเขานี่ค่อนข้างจะเป็นสายอาร์ตนะคะสายอาร์ตสายติสนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบ ยศถาบรรดาศักดิ์เท่าไหร่นะคะค่อนข้างที่จะแคร์ในสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นนะคะไม่ใช่คนที่อยู่ในกรอบในระเบียบนะคะเป็นคนที่อาจจะไม่ชอบที่จะทำงานประจำอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบทำงาน full time นะคะรักที่จะเป็น คนทำงานอิสระมากกว่านะคะออกไปทางแนวสายอาร์ตนะคะเด็ก อ่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกฟรีแลนซ์ป่ะอ่าชอบจะทำงานแบบฟรีแลนซ์มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาถ้าต้องมาทำงานมาดีลกันนะคะ คนหนึ่งค่อนข้างที่จะ strict กว่า แล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นในระเบียบ แล้วก็ความมั่นคงในองค์กรมากกว่า เพราะฉะนั้นมาเจอสายติสต์เนี่ยนะคะ ก็น่าจะเข้ากันไม่ค่อยได้นะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาคนนั้นน่าจะออกแนวตอนนี้ก็แบบ ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะคะ <laughs> judgment มานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่า เคยทำอะไรกันมาก่อนนะคะ ก็ได้แต่รอว่าอนาคตนะคะ สิ่งที่ทำกันมาก่อนหน้านั้นนะคะ จะส่งผลอะไรให้เกิดขึ้นในอนาคตได้บ้างนะคะ ถ้าเคยทะเลาะกันก็คงจะเล็งๆดูว่าอนาคตนี้จะกลับมาคุยกันได้ไหมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดแค่ไม่ค่อยคุยกันแค่เฉยๆนะคะ ก็อาจจะต่างคนต่างเมียงต่างมองกันนะคะว่าเอ๊ะคนนี้นะคะเราจะสามารถคุยกันได้ไหมนะคะ จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับเขาได้ไหมนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบ ก็อย่างเชิงกันนะคะ ฝ่ายสนับสนุนของเพื่อนๆเป็น The Star นะคะ คนที่สนับสนุนเพื่อนๆนี่ค่อนข้างที่เป็นดาวเด่นนะคะ ในองค์กรนะ เป็นคนที่ top form นะคะ เป็นตัวพ่อตัวแม่นะคะขององค์กรนะคะ เป็นคนที่ถ้าเกิดพูดปุ๊บนะคะ ทุกคนจะต้องหันไปฟังนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อมีชื่อเสียงว่างั้นเถอะนะ และเขาก็ค่อนข้างเอ็นดูเพื่อนๆเยอะเลยนะคะอ่ะอาจจะเป็นคนละเพศกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายนะคะ คนที่สนับสนุนเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเออเป็นคนที่ดังในที่ทำงานนะคะ ส่วนฝั่งเขานะคะ คนที่สนับสนุนเขานี่เป็น The Empress นะคะอ่ะเป็นตัวแม่เหมือนกันนะคะ เป็นตัวแม่ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นฝั่งสนับสนุนนะคะ ถือว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มวยถูกคู่นะคะ คนที่เป็นคนสนับสนุนเพื่อนๆกับเขานะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเลเวลเดียวกันนะคะ ฝั่ง The Empress นี่ก็เป็นคนที่มีบารมีนะคะ มีลูกน้องนะคะ มีคนที่คอยเออนับถือนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ใจดีและคอยช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือเขากลับเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ก็เป็นการทะเลาะกันไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะ judgment ก็คือยังอยู่ด้วยกันได้ในองค์กรเดียวกันได้ อยู่ในสถานที่หรืออยู่ในสังคมร่วมกันได้นะคะ เพียงแต่รอว่า ในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนกำลังดูกำลังเล็งกันอยู่ว่าอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันดีนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดามนะคะ ขอส่องใจเขาหน่อยนะคะ ว่าคนนี้นะคะ ความจริงแล้วนะคะ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ อ่าไม่ใช่ไพ่ความรักนะคะ อันนี้เป็นไพ่ส่องใจนะคะ อ่าอ่านใจอริมิรู้พ่ายนะคะไพ่ที่มาดามตั้งชื่อไว้นะจ๊ะอ่ะขอดูหน่อยนะคะ ในใจลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ขอดูหน่อยห้าใบจ้า คุณมีอคติเกินไปนะคะอ่าเขาอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ เพียงแต่เพื่อนๆอาจจะเออไม่ไว้ใจเขามากไปก็เลยทำให้มองเขาในแง่ลบนะจ๊ะ ยามศึกเรารบ ยามสงบเรารักอ่าเห็นไหมอย่างที่มาดามบอกไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงมาก เพียงแต่ยังไม่ได้ไว้ใจกัน แต่ก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้ ถ้าต้องพึ่งพากันก็รักกัน แต่ถ้าต้องต่อสู้กันนะคะ มีโปรเจกต์ขัดแย้งกัน ก็พร้อมที่จะใส่ไฟกันและกันได้นะคะ เดี๋ยวก็ดีกันลืมง่ายจะตายนะคะอ่ะ เห็นไหมสังเกตเห็นไหมเป็นแมวดำใช่ไหมแมวดำคู่กันนะคะ อย่างน้อยสามใบแล้วแสดงว่าคนนี้ไม่น่าจะมองเราในแง่ร้ายนะจ๊ะ โอ้โหได้ใบที่สี่มาด้วยนะคะ คนนี้ดีเชื่อถือได้ แม้จะดูไม่น่าเชื่อนะคะ เขาอาจจะเป็นสายติดและรักอิสระอย่างที่มาดามว่าเพื่อนๆก็เลยดูว่าเขาอะออกจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเอาถ่านหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนพึ่งพาไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็เลยไม่ไว้ใจแต่ความจริงเขาก็เขาก็ดูเชื่อถือได้นะไพ่บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แมวดำหมดเลยนะจ๊ะ ให้อภัยกันก็จบแล้ว กินอีโก้เป็นอาหารนะคะ ที่ตอนนี้ไม่คุยกันเป็นเพราะกินอีโก้นะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างมองว่าใครจะยอมนะคะ เข้ามาหาก่อนกันนะคะ ไม่ยอมเข้าไปหาเขาก่อน เพราะเดี๋ยวเขาหาว่าเราแพ้นะคะ ก็เลยเล็งๆกันอยู่นะคะ ว่ายังไงดีในอนาคตนะคะไพ่ว่าคนนี้เชื่อถือได้นะคะแม่แม่มาดามบอกว่าเป็นแมวดำใช่ไหมแมวดำก็คือเป็นคนที่ใกล้ศึกสงบแล้วนะคะ ถ้าเป็นอีแมวแดงอย่างนี้นะคะ ทะเลาะกันอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดวงของเพื่อนๆนะคะ อันนี้มาดามเอามาเป็นตัวอย่างนะ ถ้าแมวแดงอย่างนี้นะคะ แมวทะเลาะกันเนี่ยนะ อันนี้แปลว่าศึกนี้ยังไม่สงบนะจ๊ะ เพื่อนๆได้แมวดำทั้งห้าตัวเลยนะคะอ่ะถ้าปรับความเข้าใจกันได้ก็ปรับนะคะ คนนี้ไม่ได้กุน่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ อย่าไปอินมากนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราเลยก็ได้นะ อะไรที่ดีเก็บกลับไปปรับใช้นะคะ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกเออมันไม่ดีนะคะ ทิ้งมันไปนะคะ อย่าได้ใส่ใจนะจ๊ะ ถ้าชอบสไตล์การอ่านไพ่ของมาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot กดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรคอมเมนต์บอกมาดามได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ The Moon นะคะ อันนี้เป็นไพ่ จาก Tarot of Prague นะคะ อืม เป็นไพ่ที่แบบเป็นไพ่แถมนะคะ ด้านหลังไม่มีไพ่นะคะ เป็นไพ่ที่สวยนะ แต่เป็นพลังงานสายบวกมาดามไม่เอามาใช้กับคลิปนี้นะคะ มาดามจะใช้ไพ่อ่า Devil Moon นะคะ ไพ่สาย dark นะคะ สายฟาดนะคะมาลองดูนะคะ ดูเช็คพลังงานของคนที่เพื่อนๆกองที่สามไม่ได้ไว้ใจเขานะคะ ยังคลางแคลงใจในความรู้สึกของเขาว่าความจริงแล้วเขาดีหรือเขาร้ายกับเรากันแน่นะคะ วันนี้เราจะมาลองอ่านใจกันนะคะ คนที่เราไม่ค่อยไว้ใจนะศัตรูคู่อริหรือความจริงแล้วเขาแค่หน้ามึนเฉยๆนะจ๊ะ มาเช็คกันนะคะ เพื่อนๆกองที่สามนึกถึงหน้าเขาเข้าไว้นะคะ ถามคำถามกับไพ่นะคะ เขาจะเอายังไงกับเรานะคะ เขาคิดยังไงกับเรานะ มาดามขอพลังงานจากเพื่อนๆกองที่สาม พลังงานไพ่ Tarot และพลังงานจักรวาลนะคะ ขอเข้าไปดูความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกองที่สามกับคนที่เพื่อนๆกองที่สามมาถามถึงนะคะ คู่กรณีของเพื่อนๆกองที่สามนะคะ อย่างแรกเลยขอดูพลังงานของเพื่อนๆกองที่สามก่อนนะคะ เก้าดาบนะคะ เครียดนะ เครียดมากช่วงนี้ พลังงานของฝั่งเขาล่ะ สามถ้วยนะคะ อือหือ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ไม่สนใจใคร ไม่สนใจ world นะคะ ไม่แคร์ world นะ อ่ะขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาในตอนนี้หน่อยนะคะ สี่ดาบนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ แกล้งตาย <laughs> ขอดูฝั่งสนับสนุนฝ่ายสนับสนุนเพื่อนๆนะคะ The Sun นะคะ ฝ่ายสนับสนุนของตัวเขาล่ะ แปดไม้เท้านะคะ อ่า อีกาคาบขาวนั่นเองนะคะ ป้าเผือกนะคะ ป้าเผือกในที่ทำงานนะ อ่า มีพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อ่า ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน และธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ มีทั้งหมดสามธาตุนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ อืม แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เครียด คิดมาก นอนไม่หลับ กังวลมากเลยนะคะ คิดถึงเรื่องของคนคนนี้แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ เอาไปเก็บกลับไปที่บ้านเลยนะ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานหรือคนในสังคมเดียวกันนะคะ เพื่อนๆค่อนข้างที่จะไม่สบายใจเวลาที่เจอหน้าเขาคนนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่ต้องเจอกันเนี่ย กลับบ้านไปจะรู้สึกแบบเป็นกังวลใจ รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกไม่สบายใจ คิดว่าเขาอาจจะคิดไม่ดีกับเรานะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของเขานะ เพื่อนๆค่อนข้างคิดมากในขณะที่เขาไม่คิดอะไรเลยนะคะ คนคนนี้ที่เพื่อนๆมาถามถึงนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเลยกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้สนใจเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่แคร์เลยนะ ในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขากระทำนะคะ ว่าจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกยังไงคะ ตัวเขา ไม่ได้เป็นคนที่สนใจคนรอบข้างขนาดนั้นนะคะ เขาเป็นสายเฮฮาปาร์ตี้นะคะ อยู่กับเพื่อนกับฝูงของเขา แล้วค่อนข้างที่จะทำตัวเป็นเด็กนิดนึงนะคะ น่าจะอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ ก็เลยทำให้เป็นคนที่ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาตอนนี้ก็นิ่งกันเลยนะ คือต่างคนต่างอยู่นะคะ พูดกันเท่าที่จำเป็นนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะพูดกันนะคะ ต่อให้จำเป็นต้องพูดกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีนะคะ ฝากสารผ่านไปกับ เอ่อผู้ช่วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเธอช่วยไปบอกคนคนนั้นให้หน่อยนะ ให้เขาช่วยทำโปรเจกต์นี้ให้หน่อยซิอะไรเงี้ย คือเหมือนฝากสารไปบอกทั้งๆที่ความจริงแล้วก็คือเดินไปบอกก็ได้ เพราะว่านั่งทำงานใกล้ๆกันนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่นะคะ บางทีอาจจะส่งอีเมลไปด้วยซ้ำนะคะ มีการคาบข่าวนะคะ แต่เพื่อนๆมีฝั่งสนับสนุนที่ดีนะคะ เป็น The Sun นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในที่ทำงาน เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในสังคมนะคะ และคนคนนี้อยู่ข้างเพื่อนๆนะคะทำให้เพื่อนๆนะคะ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะสว่างไสวนะคะ ในองค์กรนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูดูน่าเชื่อถือ เมื่อคนอื่นเขาแบบเหมือนเวลาที่เราทำงานแล้วคนที่ support เรา คนที่สนับสนุนเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น well known หรือเป็นที่น่านับถือเนี่ยนะคะ คนอื่นเขาก็จะนับถือเราด้วย เพราะเหมือนกับว่าเออเราก็เป็นพรรคพวกเดียวกับคนคนนั้นนะคะ เขาก็จะเชื่อถือเราไปด้วยนะคะ ในขณะที่ฝั่งเขานะคะ เขาเป็นสายขี้เมาส์นะคะ คนคนนี้สายขี้เมานะคะ วันๆมาทำงานก็คือมานั่งเมาส์มานั่งคุยเฮฮากับปาร์ตี้กับเพื่อนๆ และชอบทำเสียงดังนะคะทำให้เพื่อนๆเซ็งนะคะ คุยเสียงดังนะคะ งานการเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วฝั่งสนับสนุนของเขาส่วนใหญ่ก็เป็นพวก ป้าเมานะคะป้าเมาข้างบ้านอะไรเงี้ยค่ะ คนที่ชอบ ตั้งกลุ่มนินทาชาวบ้านเขาหรือชอบเอาข่าว เอาข่าวลือ เอาข่าวไม่ดีของคนนั้นคนนี้มาคุยกันในที่ทำงานเนี่ยค่ะ ก็คือก็เป็นแก๊งเดียวกันกับเขา แต่พวกนี้นะคะ พวกฝั่งเนี้ยที่ชอบปล่อยข่าวลือเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกกังวลใจ เพราะว่าสิ่งที่พูดออกมาบางทีก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง บางทีก็ใส่สีตีไข่เข้าไป แล้วก็ทำให้คนฟังรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือทำให้คนที่ถูกเอามาพูดเสียหายได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวมาดามขอเข้าไปเช็คหน่อยนะคะ จากไพ่ข้อความที่มาดามทำเองนะคะ ไพ่อ่านใจอริมิรู้พ่ายนะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าความจริงแล้วคนคนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะจ๊ะ เดี๋ยวไม่ใช่ เอาใหม่ ยังไม่ทันถาม ขอดูหน่อยนะคะ คนคนนี้คิดยังไงกับเพื่อนๆกองที่สามนี้นะคะ ขอเลือกห้าใบนะคะ ขอไพ่ห้าใบนะเขาคิดไงเพื่อนๆกองที่สามนะ คนนี้ดีเชื่อถือได้แม้ดูไม่น่าเชื่อถืออ่ะพลังงานเขาอาจจะดูเด็กนะ เขาอาจจะดูแบบขี้เล่น ดูอาจจะแบบไม่เอาจริงเอาจังเวลาทำงาน ดูขี้เมาแต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ และเขาไม่ค่อยมองเราในแง่ร้ายนะจ๊ะ ขอดูอีกนะคะ แต่ใบเดียวเราเชื่อไม่ได้ใช่ไหมเราต้องดูให้ครบห้าใบนะอ่ะบางทีเขาก็ต้องพึ่งบารมีเรานะคะ เพราะว่าเราน่าจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งกว่าเขานะคะ บางทีเขาก็ชอบขอให้เราช่วยเขาไพ่ก็บอกช่วยๆเขาไปเถอะนะ มันเป็นบุญกุศลชีวิตนะจ๊ะ อ่ะต่อนะคะ แล้วยังไงอีกคะ เข้าใจผิดเขาไม่ได้เกลียดนะคะ เขาชอบคุณนะคะ แสดงว่าคนนี้เขาไม่ได้มองเพื่อนๆในแง่ร้ายมากนะคะ เพียงแต่นิสัยกับจริตมันไม่ตรงกันเฉยๆ ก็เลยทำให้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบนะคะ ความจริงแล้วไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะจ๊ะอ่ะต่อนะคะอะไรอะไรอีกนะอ่าคนนี้บางทีเวลาคุยกับเราเขาก็ไม่ค่อยได้แสดงอารมณ์จริงๆ เขาก็ใส่หน้ากากบ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยไว้วางใจเขานะคะ แต่ถ้าเกิดเขาในใจเขาลึกๆเขาคิดดีกับเรานะคะ เขาใส่หน้ากากเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เออ เขาอาจจะเขินก็ได้ อาจจะแบบโหพี่คนนี้อะแบบเก่งมากเลยอะแต่ไม่กล้าชมต่อหน้า เพราะเขาไม่ใช่สายชมคนอื่นไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจอหน้าเพื่อนๆเขาก็อาจจะแบบใส่หน้ากากแล้วก็ทำเป็นมึนใส่ เพราะว่าไม่กล้าชมอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ อาใบสุดท้ายนะคะอานิสัยจริงๆเขาก็แค่คนขี้อิจฉานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปใส่ใจอะไรเขามากเลยนะคะ เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเราขนาดนั้นนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่สามนะคะ อย่าไปอินจนเกินไปนะคะ อย่าเอาไปคิดเป็นจริงเป็นจังในชีวิต มันอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียเฉยๆอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีก็เก็บไว้ใช้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของมาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีอะไรคอมเมนต์บอกมาดามได้นะคะ บ๊ายบายจ้า